คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในเฮียนเด้อครับผมครับ มีพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากเห็น น้องลูกดิกกับน้องแพรลี่ครับผม คลิปนี้ก็จัดให้เนาะพี่น้องเนาะครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลข เลขเด็ดเลขดังเด้อครับผม ครับ เป็นเลขวิ่งหลักสิบงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะเลขหลักสิบล่างครับผม เป็นเลขหลักสิบล่าง เพิ่นให้มาตะทางในเพิ่นละพี่น้องเนาะทางกรุงเทพ ให้ปูมา ครับงวดว่างหันเพิ่นให้สามมาหลักหน่วยล่างครับผมถามน้ำเชี่ยเบิง ที่มาที่ไปของเลข เลขล่างครับผม น้ำเชี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ อันเกินไว้เมื่อกี้นี่นะน้ำเชี่ย เลขล่างคือว่าคักคือว่าแน่เลยครับผม ที่มาเป็นจังไดเนาะครับผม
ปู่เพิ่นโทรมาบอกเลขอัน ล่าง
ครับ
หน้าดำบ่
หน้าขาวดีครับผม
หน้าเป็นฟ้า
กับกระตา
ค่ะ
ไม้ไผ่
เดี๋ยวกลับบ้านจะค่อยเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมกับอันตะกร้า
ครับ
อันน้ำเชี่ยสิลุยไปเอาดอกค่ะ บุกไปเอาดอกเพราะว่า
ครับ
เพิ่นให้ไปเอาเนาะ
แมน
ค่ะ งามหลายค่ะท่านผู้ชม พี่น้องเพิ่นก็รอก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปานสีทองเนาะนี่เนาะ เหลี่ยม
โอ้ยแข็งหนาดีดีพุ่นน่ะ
โอ้ อาจสร้างพอนี่เพิ่นเชื่อถือได้เลยครับผมมั่นใจได้เลย
แม่น
งาม
อัน เพิ่นให้ไปรับเอาก็เลย
รอก่อน ครับ
<laughs> รอให้น้ำเชี่ยไปอยู่บ้านอยู่ดีมีแห้งก่อนค่ะเอามื้อนี้เจ้าสิมาหยังนี่
กะที่เกินไว้นั่นแหละครับผม เลขล่างของ สายเพิ่นโทรมาหาปู
อัน กะปู่เพิ่นกะ
งวด
งวดว่างหันนี่ว่าสิโทรหาบัดนี้ หาเบอร์บ่เห็น คือจั่งใดบุแต่ว่าปู่ก็ติดต่อเฮาอยู่เดะ
ครับ
อัน เพิ่นได้เลขมาแต่กรุงเทพแหมค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่าอย่าไปเว้าหลายเด้อน้ำเชี่ย ที่จริงบ่ให้ลงพุ่นเดะค่ะ
ครับ
<laughs> แต่ว่าบ่ลงบ่ได้ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> แม่นอยู่ครับผม
ข้างขามันเข้าหูพึ่งเลยค่ะ อันเพิ่นว่า งวดว่างหันนี่เพิ่นได้มา สามหลักหน่วยล่าง
ครับ
เขาให้แต่ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
ค่ะ เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลข ปู่ รับ เลขปู่ที่ได้มาจากกรุงเทพเนาะ
ครับผม
ค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอกราบขอบพระคุณปู่กับเลข สายลับเพิ่นเนาะ
ครับกราบขอบพระคุณเด้อปู่
ค่ะ
ครับ
เลขมีที่มาหรือว่าเลขวงในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเพราะว่า งวดนี้เป็นงวดแรกที่น้ำเชียได้รู้จัก ตัวเลขกับปู่
ครับ
ค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้เตรียมจดนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะพี่น้อง FC เพิ่นว่าให้เฮาว่าจั่งซี้ล่ะค่ะเตรียมจด เลข หลักสิบล่างก็คืองวดนี้ให้7เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับให้7
หลายหลายสำนักเนาะเฒ่า7เนาะ
ครับหลายสำนักให้7แม่นอยู่ที่ตามมาเนาะ
ไปจั่งใดเนาะ7ค่ะ
บางสำนักก็ให้หน่วยได้น้ำเชื่อ7นี่
ค่ะ งวดว่าหันเพิ่นได้มาคือ3หลักหน่วย
ครับโอ้แม่นแม่น
งวดนี้เขาให้มาคือ เตรียมจดค่ะ7หลัก10 ล่างค่ะ7หลัก10ล่าง
ครับ
ค่ะ
เพิ่นจับคู่ให้บ่
อันเพิ่นมาจับคู่ให้
อ๋อเพิ่นบ่จับคู่ให้
แต่ว่าเฮาถามปู่ว่าปู่มักตัวใดน้อคันว่า7มา
ครับ
อัน มีแต่วิ่งเอาอย่างเดียวค่ะท่านผู้ชมกับ หลุด
ครับ
เนาะ
รูดเลยพี่น้องเนาะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ซ่อมเบิ่งก่อนเด้เฒ่ามันเจ็ดดังคักโพด มันเป็นหนาวๆเป็นจั่งใดบุ
<laughs>
มันชนกันหลายคัก
ครับ
ค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า61จั่งซี้เนาะ
แม่น
61เอามาเบิ่งชุดจริงเด้อเฒ่านี่
ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขลับหลักสิบล่างจากกทม
อันนี้ บ่เกี่ยวเนาะ
ที่จับคู่นี่เป็นความชอบของปูเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับผมจับมาให้ หลักสิบล่างงวดวันที่16กันยายน7เด้อครับพี่น้อง7 หลักสิบ
ค่ะ 7 ค่ะ อันนี้ถามปู่ว่าปู่คัน7มาปู่มักตัวใดล่ะปู่
ครับ
1 2 3 4 5อีก5ตัวก็รูดเอาเลย
70 71 74 75 76ครับผม
ค่ะ ซ่อมเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม
พี่น้องมีพี่น้องมักตัวใดก็ลองจัดเบิ่งพิจารณาเบิ่งครับผม
ค่ะ มันก็ส้นของแม่ FC หลักหน่วยแต่ว่าเพิ่นไปหลักหน่วยเนาะเฒ่า
ครับ
แม่น FC น้องจอกพี่ประกายอีก
เป็นหลักหน่วยเนาะ
ปู่เลขลางเจ้าอีกจากลพบุรี
ครับ
กับอาจารย์โยอีก แต่ว่าจักสิหลักใดเท่านั้นล่ะ ค่ะ
7ชน7
7ส้น7ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
ค่ะ พี่น้องเพิ่นล่อเลขพี่สาวเกาหลี
ครับ
น้ำเชี่ยกระถาคือกันค่ะ แต่ว่า เท่าเลข มื้ออื่นนี่สิ เลข เพิ่นให้บอกว่าเลขอัน เลขมาด่วนๆเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อได้เลยครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวจัดให้เนาะ
เลขมาด่วนๆแต่ว่าแบบ เลข ไม่มีที่มา ไม่มีที่ไปนี่แหละค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็ได้คือกันเด้อค่ะได้คือกันงวดนั้นได้83เนาะเพิ่นส่งให้
<laughs> ครับ
บัดนี้งวดล่าสุดนี่ก็ได้32 แต่ว่าบ่ซื้อ
ครับ
น้ำเชี่ยก็ได้คือกันค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวคันได้สิลงให้เนาะ
ครับผม
ค่ะสิลงด่วนๆให้คือกันค่ะ
ครับ
เลขมันมีสิทธิ์ตรงกันได้มาแต่หม่องเดียวกันเพิ่นก็แบ่งปันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าเอ้าเอามาจากหม่องหันหม่องนี้ ได้เพิ่นก็ได้มาคือกันเพิ่นก็อยู่ใน กลุ่ม VIP คือกันค่ะท่านผู้ชม
แม่น <laughs> กลุ่มในคือกันเนาะ
แม่นค่ะ ถ้าเบิ่งโลดทันเลขว่ามาชนกันผู้ใดออกก่อนก็สิว่าเอามาจากผู้นั้นเอามาจากหม่องหันเนาะ
ครับ
ค่ะ คันมีปัญหาจั่งซี้นี่เฮาก็ ลำบากใจเดะผู้ให้มากับเจ้าของช่องเนาะ
ครับผม
ค่ะ คันมันตรงกันน่ะดีแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่ครับผม
ผู้เพิ่นให้มาเพิ่นก็อยู่ในกลุ่ม VIP คือกัน
ครับ
ค่ะ
งดคอมเมนต์แบบดราม่าเด้อครับผม
<laughs> ค่ะคันอยากได้น้ำเชียก็ได้คือกันค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
น้ำเชียได้มา2งวดแล้วเลขไม่มีที่มาไม่มีที่ไปหรือว่าเลขลับวงในค่ะแต่ว่าน้ำเชียบ่ซื้อ
แม่น
<laughs> กะ น้ำเชียบ่ซื้อพี่น้องเพิ่นก็ บ่รู้บ่ได้ซื้อคือกันเนาะ
ครับผม
ค่ะเฮาก็บ่แม่นว่าสิได้มาเฮาก็สิไปแอบซื้อคันบ่ซื้อบ่ลงพร้อม
ครับ
ค่ะแต่ว่างวดนี้สิลงให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
คันได้มาค่ะ โดยเฉพาะเฝ้าคืนหมาหอนดีๆเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเอาอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ <laughs>
เลขลับหลักสิบล่างครับผมจากกทมซ่อมเบิ่งไปนำกันครับผมงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
หลักสิบล่าง7ครับผม
ค่ะ
ส่วน หาหางนี่คือปูจับให้เด้อครับผม
ค่ะ
70 71 74 75แล้วก็76ครับผม
ค่ะ
ครับเอา
อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
ปู่เพิ่นก็ อยากให้พี่น้องถูก แต่ว่าปู่เพิ่นมาเบิ่งกว่าน้ำเชียอย่าฟ้าวลงแต่ว่าน้ำเชียลงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะน้ำเชียกับเก่ามาเชียนำเสนอก็พอเป็นแนวทางถูกผิดก็อย่าว่ากัน ก็ติดตาม บ่าย 2ได้คือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ